แซ่บเดี๋ยวพ่อจะลองนะนี่ของตัวเองเป็นไงบ้างจะลองแล้ว พ่อจะลองได้ป่ะทีเนี่ย ไอเซียนกินบ่ปากบ่เบาเลย แซ่บบ่ลูก
จับหลาย
นี่ ใช้มือเลยมันถึงจะรสชาติ
อินเดีย
ใช้มือเลย
อินเดีย
อินเดียอะไรไม่ใช่อินเดีย นี่ลองเนี่ย
ลองที่มันเป็นไง
มันเป็นยังไงบ้างลองเนี่ย
ลองที่ เป็นไงดูกัน อร่อยไหม
แซ่บแซ่บ แซ่บอยู่ครับมาเด้อครับ
งง
อร่อยเนาะ คักคัก แกงเขียวหวานจ่าพันยโสธร ใช่ไหม